การเผชิญหน้ากับความตายไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการประกาศศักดา เมื่อนายกเทศมนตรีผู้ยิ่งใหญ่เผยโฉมที่แท้จริง เย่เฟิงผู้กลับชาติมาเกิด ได้แสดงไหวพริบและฝีมือที่เหนือล้ำเกินกว่าผู้เล่นหน้าใหม่คนใดจะจินตนาการถึง เขาไม่เพียงแค่รอดพ้นจากเงื้อมมือของอสูร แต่ยังฉกฉวยชัยชนะมาครอบครอง พร้อมก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดในเวลาเพียงพริบตา การกลับชาติมาเกิดของเทพดาบที่แข็งแกร่งที่สุด บทที่ สี่ ความรู้สึกที่เกิดจากความตาย เสียงคำรามเกรี้ยวกราดของครอส นายกเทศมนตรีเมืองเรดลิฟทาวน์ดังก้องไปทั่วศาลากลาง ครอสพุ่งเข้าใส่ฉีเฟิงด้วยความเร็วสูง พร้อมชกออกไปด้วยหมัดที่รุนแรง ผู้เล่นคนอื่นต่างมองฉีเฟิงด้วยความสมเพชเพราะครอสเป็น elite ระดับ สิบห้า ที่สามารถซัดผู้เล่นปัจจุบันให้ตายได้ในหมัดเดียวทว่าฉีเฟิงกลับมีท่าทีสงบอย่างน่าประหลาดใจ ขณะที่ครอสกำลังจะโจมตี ฉีเฟิงก็ขยับตัวราวกับนักล่าที่รอคอยเหยื่อ เขาชักดาบสามเณรออกมาป้องกันอย่างรวดเร็ว กำปั้นของครอสปะทะเข้ากับดาบสามเณรส่งให้ฉีเฟิงกระเด็นออกไป ร่างของเขากลิ้งลงบนพื้นอย่างมั่นคงด้วยความยืดหยุ่นดุจแมว เอช พี ของเขาลดลง แปดสิบสี่ ทันที และดาบสามเณรก็สั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ความทนทานลดลงหนึ่งจุด ผู้เล่นคนอื่นต่างสูดหายใจเฮือกด้วยความตกใจ เพราะถึงแม้ครอสจะเป็นนักเวทที่มี damage ทางกายภาพต่ำ แต่เขาก็ยังสามารถฆ่าผู้เล่นคนอื่นได้ในการโจมตีเดี่ยวทว่าฉีเฟิงกลับรอดมาได้ด้วยการป้องกันความเสียหาย ฉีเฟิงประหลาดใจกับพละกำลังและความเร็วของครอส แต่ก็โล่งใจที่เขาเลือกเพิ่มคะแนน Agility ทั้งหมด ซึ่งช่วยให้เขารอดพ้นมาได้ ตายซะ เจ้าแมลง ครอสคำราม หลังจากพลาดการโจมตี ครอสก็โกรธจัดขึ้นไปอีก เสื้อผ้าของเขาฉีกขาดออก เผยให้เห็นร่างกายที่ปกคลุมด้วยขนสีดำสนิท เขากลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าที่มีเขี้ยวแหลมคม สร้างความตะลึงใจให้กับผู้เล่นทุกคน ครอสพุ่งไปด้านหลังฉีเฟิง ทันทีที่ยกกรงเล็บแหลมคมฟันเข้าที่หัวใจทว่าฉีเฟิงกลับเผยรอยยิ้มเย็นชา แม้เหลือ เอช พี เพียง สิบหก กรงเล็บของครอสบุดชะงักเพียงกี่เซนติเมตรก่อนจะถึงตัวฉีเฟิง เพราะครอสถูกโจมตีด้วย skill คาชขององครักษ์เลเวล ยี่สิบห้า ทำให้ติดสถานะ stun หนึ่งวินาที ฉีเฟิงใช้โอกาสนี้เคลื่อนที่ออกไปอย่างรวดเร็ว เมื่อครอสฟื้นตัวและพยายามพุ่งเข้าหาฉีเฟิงอีกครั้ง ก็ถูกองครักษ์อีกคนขัดจังหวะ องครักษ์ทั้งสองเป็นนักรบเลเวล ยี่สิบห้า แม้ไม่ใช่ elite แต่ก็สร้างความเสียหายให้ครอสได้มาก พวกเขาใช้ skill คาชและโจมตีปกติทำให้ เอช พี ของครอสลดลงไป สามร้อย อย่างรวดเร็ว รวมแล้วครอสเสีย เอช พี ไป หกร้อย เหลือ หนึ่งพั พันเจ็ดร้อย ฉีเฟิงหัวเราะเบาๆ เมื่อเห็นสถานะของครอส ยามเหล่านี้คือผู้พิทักษ์เมือง พวกเขาจะกำจัดสิ่งมีชีวิตชั่วร้าย และเมื่อนายกเทศมนตรีกลายเป็นมนุษย์หมาป่า ยามก็ย่อมไม่ปล่อยเขาไป เงื่อนไขของ quest คำขอของเชอร์ล็อก ดูรุนแรงในตอนแรก แต่แท้จริงแล้ว ผู้เล่นเพียงแค่ต้องโจมตีนายกเทศมนตรี และรอดจากการโจมตีครั้งแรกเท่านั้น จากนั้นองครักษ์ก็จะจัดการที่เหลือเอง ในชีวิตที่แล้ว ภารกิจนี้สร้างความตะลึงใจ เพราะมันเปิดเผยว่า เอ็น พี ซี ไม่ได้น่าเชื่อถือทั้งหมด และอาจเป็นสายลับของกองกำลังแห่งความชั่วร้าย ผู้เล่นที่ค้นพบกลยุทธ์นี้ในตอนแรก พยายามแสดงความพยายามของตัวเองด้วยการเปิดเผยกลยุทธ์ แต่ตอนนี้กลับถูกฉีเฟิงนำมาใช้ประโยชน์แล้ว ครอสยังคงพยายามฆ่าฉีเฟิงอย่างต่อเนื่อง แต่ถูกองครักษ์ทั้งสองคนขัดขวางอยู่ตลอดเวลา องครักษ์คนหนึ่งใช้ skill Bone Crusher อีกคนใช้ skill Thundering Strike ทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ของครอสลดลง สามสิบ ฉีเฟิงรอดพ้นความตายมาได้ด้วยความเร็วเคลื่อนที่ ห้า เมื่อ เอช พี กว่า สองพัน ของครอสเกือบหมด ผู้เล่นคนอื่นเริ่มกระสับกระส่าย และต้องการโจมตีครอสเพื่อชิงไอเทม drop เพราะพวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมการ์ดถึงโจมตีครอสแทนที่จะเป็นฉีเฟิง ฉีเฟิงซ่อนตัวอยู่ห่างๆ และยิ้มอย่างดูถูกความคิดของพวกเขา พวกเขาไม่รู้ว่า แม้ครอสจะกลายเป็นหนึ่งในกองกำลังแห่งความชั่วร้าย แต่นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของแผน quest และในสายตาของผู้เล่นคนอื่น ครอสยังคงอยู่ในสถานะที่เป็นมิตร จึงไม่สามารถโจมตีได้ เมื่อครอสเหลือ เอช พี เพียง ร้อย ผู้เล่นคนอื่นทั้งหมดก็พุ่งเข้าหาพร้อมกันทันที เพื่อหวังโจมตีครั้งสุดท้าย ฉีเฟิงก็พุ่งออกไปเช่นกัน แต่สุดท้ายครอสก็ตายภายใต้ใบมีดขององครักษ์ ไม่มีผู้เล่นคนใดสามารถโจมตีครอสได้ทัน หลังจากนายกเทศมนตรีเสียชีวิต ฉีเฟิงก็หยิบมาคโกรสลัสออฟไนเยอร์ทันทีและหายไปในฝูงชน เอ็น พี ซี ที่ถูกฆ่าจะไม่ให้ เอ็กซ์ พี หรือรางวัลใด ๆ หากไม่ใช่เพราะ quest นี้ ฉีเฟิงก็คงไม่ได้มาคโกรสลัสออฟเมเยอร์หรอก ผู้เล่นมือใหม่บางคนบ่นถึงระบบที่ขัดข้อง และทำไมครอสถึงไม่ drop ของ ผู้เล่นที่มีความสามารถกว่าเยาะเย้ยมือใหม่ และพยายามตามหาฉีเฟิงเพราะเชื่อว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ แต่ก็ไม่พบตัว ในขณะเดียวกัน ข่าวการเสียชีวิตของนายกเทศมนตรีก็แพร่สะพัดไปทั่ว Red Leaf Town สร้างความฮือฮาและในเวลาไม่ถึง สามสิบ นาที หลัง God's Domain เปิดตัว ก็มีหัวข้อข่าวในฟอรัมเว็บไซต์ทางการว่า นักดาบลึกลับสังหาร elite ระดับ สิบห้า นายกเทศมนตรีเมือง Red Leaf Town ผู้นำของเมืองเป็นมนุษย์หมาป่าปลอมตัวมา God's Domain เป็นเกมประเภทไหนกันแน่ หัวข้อข่าวนี้ดึงดูดผู้เล่นจำนวนมาก แต่ไม่มีใครสามารถติดต่อกับนักดาบลึกลับคนนี้ได้ ชีเฟิงกลับไปยังตรอกมืดและมอบมัคครอสลัสออฟเมเยอร์สีเงินให้เชอร์ล็อก เมื่อภารกิจสำเร็จ ครอสก็จะไม่เกิดใหม่ทำให้ผู้เล่นคนอื่นที่พยายามรับ quest จากนายกเทศมนตรี หรือที่ทำ quest สำเร็จแล้ว ไม่มีที่ให้ส่ง quest แล้ว ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ในที่สุดฉันก็ได้แก้แค้นแทนเพื่อนของฉัน สิ่งเหล่านี้น่าจะช่วยคุณได้ เชอร์ล็อกส่งกล่องเล็กๆ ที่บอบบางให้ฉีเฟิง ระบบภารกิจเฉพาะคำขอของเชอร์ล็อกสำเร็จ รับรางวัล สองพัน EXP ยี่สิบ แต้มความชำนาญฟรี และ หนึ่ง กล่องเครื่องประดับ หรูหรา ฉีเฟิงกลายเป็นระดับหนึ่งทันที และห่างจากระดับ สอง เพียง หนึ่งพัน EXP ทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นอันดับหนึ่งของ Red Leaf Town ในเวลาเพียง สามสิบ นาที หลังเกมเปิดตัว ผู้เล่นโดยเฉลี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อย หกถึงเจ็ด ชั่วโมง หรืออาจจะมากกว่า สิบ ชั่วโมงในการขึ้นระดับหนึ่ง ฉีเฟิงสงสัยว่ารางวัลที่ใจกว้างนี้ เป็นเพราะเขาทำสำเร็จในระดับศูนย์ แต่ก็ยินดีกับรางวัลที่ได้รับ ในชีวิตที่แล้ว รางวัลไม่หรูหราเท่านี้ โดยเฉพาะคะแนนความชำนาญฟรีที่คนอื่นได้เพียง สิบ คะแนน คะแนนความชำนาญฟรีมีค่ามาก และ quest ทั่วไปให้เพียง สามถึงห้า คะแนนเท่านั้น หวังว่ามันจะไม่ทำให้ฉันผิดหวัง ถึงแม้มันจะไม่ใช่กล่องเครื่องประดับที่ละเอียด แต่มันก็ยังเป็นกล่องเครื่องประดับหรูหราที่ดีกว่า มันควรจะออกมา ฉีเฟิงถือกล่องเครื่องประดับอย่างระมัดระวัง เขาเปิดกล่องอย่างช้าๆ ถึงแม้ EXP และคะแนนความชำนาญฟรีจะดีเยี่ยม แต่สิ่งที่ฉีเฟิงต้องการจริงๆ คือไอเทมในกล่องเครื่องประดับ เพราะเป็นไอเทมสำคัญที่เขาต้องการสำหรับแผนการเพิ่มเลเวลและทำเงิน ซึ่งเป็นไอเทมระดับสูงสุดที่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนต่างน้ำลายไหล การสังหารนายกเทศมนตรีไม่เพียงแต่พาเย่เฟิงสู่ระดับที่เหนือกว่าใครใน God's Domain แต่ยังปลดล็อกรางวัลล้ำค่าที่แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญยังต้องอิจฉา ท่ามกลางความสับสนของผู้เล่นคนอื่น เขาได้คว้าโอกาสครั้งใหญ่ เพื่อเริ่มต้นเส้นทางแห่งเทพดาบผู้แข็งแกร่งที่สุดอย่างแท้จริง